ดีครับผมจิกิดูไปดูกูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Super Smash Bros Ultimate ของ Nintendo Switch วันนี้เราจะมาต่อสู้กันนะมา เราจะมาอัดกันเอาด่านไหนดีเอาด่านนี้ดีกว่าเล่นมันแบบเป็นทีมเลยดีกว่านะฮะเพิ่มมาอีกสองตัวโอเคปึ๊บมีทีมสีฟ้ากับทีมสีแดงนะครับของเราก็จะใช้ตัววันนี้จะใช้เป็นตัวอะไรดีใช้ตัวนี้ดีกว่ามิวทูนะฮะของเราอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอาเป็นสตีฟจาก Minecraft แล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าก็จะเป็นมาริโอหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเป็นอะไรดีอีกหนึ่งตัวเป็นอะไรดีเอาเป็นตัวอะไรดีเอาเป็นมาริโอกับหลุยแล้วกันมาเดี๋ยวเราไปอัดกันเลยมาดูระหว่างทีมสีแดงกับทีมสีฟ้าใครจะเป็นผู้ชนะครับของผมจะเป็นเล่นเป็นมิวทูนะฮะสู้กับมาริโอกับหลุยของผมจะมีสตีฟจาก Minecraft ร่วมทีมนะครับอืมเฮ้ยอืมตอนนี้กำลังอัดกับหลุยอยู่ใครมองทันบ้างอืมเฮ้ยตัวมาช่วยโอเคเฮ้ยอืมอีกตัวหนึ่งมาช่วยโอเคได้กิวมาจาก Street Fighter อัดมั่วกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย มาริโอเหรออย่าให้มันขึ้นมาอุ้ยมันเตะ ไปแล้ว นั่นแหละ เฮ้ยล่วง เฮ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ย อยู่ทางนี้เก็บเฮ้ยอย่าพึ่งดิ ออกสตีฟเก็บนาฬิกาได้โอเค อืมมาดิ ลุยเหรออุ้ยโดนอัด โดนอัด เดี๋ยวขอเก็บลูกสมาร์ทบอสก่อนเฮ้ย โดนใครอัดวะ อืมโอเคมิวทู ไปห้าสูตร เป็นไงอะปิวไปเลยหรือจิ เอาได้ตัวช่วยมาก็เอาดิเฮ้ย มาริโอปล่อย โดนมาริโอปล่อยท่าสูตร อือหือ อืมอัด เฮ้ยมิวโอ้ย เฮ้ยมันได้โปเกมอนตัวหนึ่ง โอ้ย อืม อืมเป็นไงอะ เก็บค้อนอุ้ย ไม่ทันแล้วลุยจิดูดโอ้ยโดนลุยจิดูด ห้าสี่สามสองหนึ่งอัดเพิ่มได้ไหมอัดเพิ่มได้ไหม ทีมเราชนะไปนะครับมิวทูกับสตีฟจาก Minecraft มิวทูจากโปเกมอน อ่าชนะนะฮะ เรา เค โอ ได้สามล่วงไปสองนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับเกมต่อสู้ รวมดารานะฮะของ Nintendo ก็จะมี Super Smash Bros ให้ท่านได้เล่นนะครับ หาซื้อมาเล่นได้นะครับ มา ต่อกันอีกคู่นึงดีกว่า เอาด่านไหนดี เอาด่านไหนดี เอาเป็นด่าน โปเกมอนสเตเดียมสอง เราจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ เราจะใช้เป็น ฮีโร่จาก Dragon Quest นะครับ แล้วก็คู่ของเราก็จะเป็น คิงลิงจากสปาตูน นะครับ ส่วนคู่ มาริโอก็จะเปลี่ยนเป็น เอาใครดี อิซาเบล จาก Animal Crossing กับ พิกาจู จากโปเกมอนนะฮะ เดี๋ยวอิงลิงเราจะเปลี่ยนร่างก่อน เป็นผู้ชายดีกว่า โอเค อิซาเบล เปลี่ยนชุดให้เขา ชุดไหนดี อ่า สีม่วง ส่วนปิกาจูก็จะใส่ หมวก เอาเป็นมวยปั้มดีกว่า ปิกาจูนักมวยปั้ม ส่วนดราก้อนเควสนะฮะ เราสามารถเลือกได้สี่ skin นะครับ เอาสีไหนดี เอาตัวนี้ดีกว่า ไป ไปอัดกันเลย ระหว่างทีมสีแดงกับทีมสีฟ้า ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ผมจะมีอิงลิงนะครับ เป็นข้างเดียวกัน ผมจะมีฮีโร่กับอิงลิง ส่วนฝั่งนู้นจะมีพิกาจูกับอิซาเบล พิกาจูมาจากโปเกมอน ส่วนอิซาเบลมาจาก Animal Crossing อืมอัดกัน เอ้ย นี่ เฮ้ย มองไม่เห็นเลย อุ้ยอุ้ย มันได้โปเกมอนไปตัวหนึ่ง ชาร์จ ไป เปลี่ยนฉากเหรอ ฉากเป็นน้ำแข็ง เฮ้ย อืม เฮ้ย โปเกมอนโผล่มา โอ้ย โอ้ย โอ้โห ปิวเลย อืม เฮ้ย ได้แล้ว ท่าสูตร ขอใช้ท่าสูตรก่อน ฟันไม่โดนใครเลย โอ้ย อือหือ อิซาเบลไปไหน มันนี่ อิซาเบล โอ้ย โดนตกเบ็ด พ่นไฟไฟ อือ เฮ้ย อิซาเบลมันได้ท่าไม้ตาย โอ้ย ปิกาจูเตะ โอ้โห ลวงไปอีกหนึ่ง เฮ้ย มันใช้ท่าอะไรเนี่ย ปิกาจูปิวไปเลย โดนอัด อืม มองให้ทันกันนะครับ อาจจะมั่วๆหน่อย เกมนี้ตะลุมบอล เฮ้ย อิงลิงใช้ท่าไม้ตาย เฮ้ย เก็บ เก็บโปเกบอลกัน เฮ้ย ไม่ทัน เก็บได้ไหม โอเค อืม เก็บ แอซิโทฟี่ อืม มา ลองใช้ตัวช่วยเยอะๆ ลูกบอลเก็บปลา อิซาเบล อิซาเบล อืม นี่ไงซัดปิวไปเลย เฮ้ย ได้ท่าไม่ตาย ใครอะโปเก ปิกาจูได้เหรอ โอเค เฮ้ย ใช้ไม่ทัน มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ อิงลิงกับ ฮีโร่เป็นฝ่ายชนะนะครับ ทีมเราเป็นฝ่ายชนะอีกแล้ว อืม เป็นไง ฮีโร่นี่จะเป็นตัวที่ต้องซื้อ ดี แอล ซี มานะ ถ้าใครซื้อมาแล้วไม่เห็นว่ามีนะครับ ก็จะต้องซื้อ ดี แอล ซี นะครับ เค โอ ได้หนึ่งล่วงสองของเรานะฮะ สกอร์ก็จะสรุปผลแบบนี้นะฮะ อ่ะ เหมือนว่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ใครชื่นชอบเกมไหน อยากดูเกมอะไร โพสต์มาใต้ข้างล่างได้นะฮะ ก็จะมีให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ สำหรับเกม เราจะเน้นไปทาง Nintendo Switch ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ